เลอโง่เจ้า
จักคือกัน
<laughs> เจ้าพูดว่าแจใดสัน
หึ
เจ้าพูดว่าแจใด
บ่ได้พูดได้
โอ้บ่ได้พูดบ่นี่
อืม
เออจักโต
ประมาณสิบสามนี้
สิบสามตัวยามมื้อเช้าจะพามันไปสิเลยไปบ่ โอ้ สบายดี บ่ได้ไปหาหมอบ่
ไปแล้ว
ใครทั้งสอง ไปหาหมอไปหาอยูซิเลอร์บัดนี้มันฮ้อนเนาะนอนเอาซะนี่เลยเนาะ <laughs> เป็นแต่มานั่งนำเถอะเว้ยเอ๊ะ เบะเพิ่นฮ้อนเนาะทุกคน สบายดีทุกคนตอนนี้ก็เป็นยามแรงๆเนาะประมาณห้าโมงปลายเนาะสิหกโมงได้เนาะตอนนี้ก็คือเฮามาเบิ่งบรรยากาศยามแรงๆของไทบ้านนาปอซิตี้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังได รอบก่อนเฮาถ่ายไปแล้วอีมุมหนึงแต่มุมนี้เฮาบ่ได้ถ่าย อันนี้คือสอนโง่ควายเขาทุกคน แต่ว่าไปใกล้บ่ได้เด้เพราะว่า <laughs> ย่านโง่ส้นนะนะแล้วก็เส้นทางนี้คือเส้นทางที่ค่อยไป มื้อเช้านี้ก็คือไปอัน ซ่อนกุ้งซ่อนปลาเนาะ นี่ อ๋อ ทุกคนเอ้ย เห็นบ่คืออยู่ไกลแท้ล่ะ นี่นะทุกคน แม้นว่าแต่อยู่ทงไกลๆนะ เออเฮือนเรานี่เป็นตาอยู่แท้เด้อ อันนี้เพิ่นน่าจะถมออกมาใหม่ ถมออกมาใหม่แล้วก็หัวแต่ว่าปลุกกระต๊อบอยู่เนาะ เป็นตาอยู่อยู่เด้ทุกคนเป็นตาเย็น นะ บรรยากาศยามมื้อแลงยามมื้อแลงของ ชาวบ้านเนาะ โอ้เป็นร้อยพุ่นละทุกคนเอ้ย ค่อยเดี๋ยวเบิ่งแล้วค่อยนับบ่คู อืม สบายดี โง่เจ้าบ่ เจ้ามีอยู่บ่โง่
นี่
สิเลอโง่เจ้า
จักคือกัน
<laughs> เจ้าพูดว่าแจใดสัน
หึ
เจ้าพูดว่าแจใด
บ่ได้พูดได้
โอ้บ่ได้พูดบ่นี่
อืม
เออจักโต
ประมาณสิบสามนี้
สิบสามตัวยามมื้อเช้าจะพามันไปสิเลย
จักแล้วปล่อยให้มันไปกินตามธรรมชาติเลย
เอามันไปเองมาเองบ่นี่นะ
อืม
เอาค่อยว่าแม่นอันยามมื้อเช้าจะพูดเจ้าพากันไปเออเออยามมื้อเช้าพากันไปแล้วยามมื้อแลงพากันมาบ่แม่นตัวนี้ มันไปเองมาเองบ่
อืม
ปาด เจ้าจื้อบ่จื้อโง่เจ้าของเลย
จักแล้ว บ่ได้
<laughs> คันเห็นอยู่ก็คือจื้ออยู่บ่เอาหันหน้ามาคุยหน่อยกว่า
บ่ได้ไปหามีแต่อีแม่ไปหา
เออ เจ้าซื้อว่าหยังเจ้านะ
วี
ฮะ
วี
วีจักปี
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี มันหนังเฮ็ดหยังอันนี้
มานั่งดิน
หนังดินเบิ่งโง่นี่บ่
อืม
บ่เจ้าคือหาลมสุนทีแท้บ่บ่ย่านตกหมดนี่
อือ
<laughs> เออ หลายเจ้าเนาะนี่ จะว่าฮอดบ่ร้อยสองร้อยตัวนี่
จักแล้ว
จักอีแหละมีจักจักอย่าง เพิ่นเป็นผู้ผู้บ่าวสายซิวเนาะทุกคนปู๊เพิ่นเด้ เฮาเข้าใจว่าเอาโง่มาแล้วก็ ไปยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงเพิ่นพามาปล่อยอยู่นี่บ่แม่นไปเองมาเองว่าซั่น สุดยอดความฉลาดของโง่เนาะ
แล้วมันว่ากินนกจอก
เอ้า แล้วแล้วมาที่นี้น่ะยามกินน้ำมันกินเยอะสิเลยอันนี้น่ะ
โบยพุ่นแหละ
เอ้าคันจะไปกินจังซี่แล้วมันสิไปกินน้ำจังได๋บ่อดเอาบ่
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้กินแล้วเดี๋ยวนี้
มื้ออื่นเช้าจังสิไปเอง
ไปเอง
โอ
เจ้ามันสิ้ไปกินที่ซักเขาก็บ่จัก นอนซะอย่างตอนนั้นเลย
อันนี้คือเฮาบ่เข้าใจเนาะเพราะเฮาบ่เคยเลี้ยงโง่ทุกคน
อืม
เพราะว่าอยู่นี่นั่นก็บ่เห็นเนาะหรือว่าอันนั้นเป็นหนองบ่วะ
นองอยู่แต่ว่ามันแห้งเบิดแล้ว
เพราะว่าโง่มัน มันมีบ่สมมุติว่ามีหนองก็ต้องไปลู่กินบ่อนเดียวเนาะ
เออ
ตอนนี้กระจัดกระจายกันไปทั่วแล้วทุกคนเออทั่วอาณาเขต อาณาเขตนี้เป็นของโง่เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปเลาะเบิ่งในบ้านมาที่นี่อันนี้คือโซนบ้านเพิ่นเฮาสอนโง่กับควายเฮาก็เลยมาบ่นี่น่ะก่อนน่ะนะ เฮาบ่ บ่ลึงบ่เห็นโง่หลายปานนี้เนาะบางหันน่ะเห็นควายอยู่แต่ว่าอยู่คนละโซนคนก็เลยบ่ได้ย่างไปทุกคนเส้นนี้บ่เคยย่างมาเนาะเฮาก็ลัดมาใหม่เนาะนี่คือคืนเมื่อเช้าอ้า ตื่นเบิด <laughs> โอ้ สบายดีเฮ็ดเพนเหลือนั่นนะ เสร็จคนป่วยบ่ โอ้ อยู่จะคนเฮือนนี่นะ
เจ็ด
ปาด ใครบ่
ไข่
โอ้
อืมไข่
สบายดี บ่ได้ไปหาหมอบ่
ไปแล้ว
ใครทั้งสอง
อือ
ไปหาหมอไปหายูซิเลอร์บัดนี้
หมอหมอเขามาซักยาให้
โอ้ จักมือแล้ว
อันนี้เขาก็ได้สองสามมื้อ
โอ้อย่าว่าหากาเด้สองสามมือกระเติบดึงอยู่เด้
อืม
<laughs> เออ ตะลุตนเนาะ เจ็ดน้ำเข้ามาเด้แม่นอยู่บ่ผู้เฒ่าแต่เก่า
อืม
เจ็ดน้ำเข้ามา ซักยาจักมือสีเศร้าเจ้าน่ะ
ค่อยดีได้แล้ว
เอออ้าวดีแม่แล้วก็นอนเครือกันกันสิบ่ติดกันคือเก่านะบ่ <laughs> โอ้ยเนาะคนไข้หลายเนาะหมอว่าเป็นไข้ในวัดธรรมดาบ่
อืม อืมเป็นไข้หวัดธรรมดา
โอ้หมอก็อยู่กับบ้านนี่บ่
อืมกลับบ้านนี่
ไข้อยู่ซั่นน่ะว่าแม่นไปกงไปไกลแล้วอุกอังนำทาง
อืม
<laughs> สาวสิฮอดเนาะสาวเร็วๆเด้อ
เออ
โอ้ นี่เฮาก็ บุกลุกเนาะ โอ้ย <coughs> พอดีเฮา มาแต่ทางอันนั้นรถขี้ฝุ่นหลายทุกคนสาวผู้ไทยสิเป็นคนแพ้ฝุ่นจักหน่อยเป็นภูมิแพ้จักหน่อย คันขี้ฝุ่นหลายเนี่ยเอาแน่รวดเป็นหวัดร้อนก็เป็นหวัดหนาวก็เป็นหวัดฝนก็เป็นหวัดสรุปก็คือเป็นหวัดตลอดบ่มีช่วงใดที่ว่าหยุดพัก ว่าบ่เป็นหวัด <laughs> เป็นโรคประจำตัวเนาะ เอออันนี้คือเฮิรนอีมุมนึง อืม เพื่อนนี่ส่งเดียวกันหมดทุกคน ย่างเลาะตามทางเลย ลายหลังทุกคน หมุนหน้าหมุนหลังอยู่ <laughs>
ตั้งแคบ
หอยผู้บ่าวเฮ็ดอย่างน้อนี่สบายดี โอ้ คือยิ้มหวานเถอะวะ <laughs> เฮ็ดหยัง
ขุดหน่อไม้
โอ้เอาไปเฮ็ดหยังกิน
หมวกติ
โอ้เจ้าอยู่กับเพ้อ
ห่อ อยู่กับเมียสองคน
เอ้าลูกลูกได้แล้วบ่
ยังบ่ได้ดะ
โอ้จักปีเจ้านะ
เศร้าปีนี้
อุตส่าห์เห็นผู้บ่าวทุกคนเอ้ยเพิ่นมีเมแล้วอกหักกันเป็นแถว <laughs> สาวปีนี้ โอ้อยู่สองคน
แม่น
ป้าเถินหลังบักใหญ่
<laughs>
โอ้สบายแล้วเนาะ
โดย
ยามมื้อเช้ากลับไปหน้าบ่ไปหาอยู่หากิน
แม่น แม่น
ยามแลงก็เข้ามาเนาะ
โดย
โอ้ เอาแซ่บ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 เฮ็ดหลายแท้กินสองคนหนึ่ง
อืมหลังสองหลังคา
โอ้สองหลังคา
อืม
พ่อแม่บ่อยู่พุ่น
ปะ
บ่ลุงป้า
โอ้พ่อแม่ไปซิโรสะ ทำงานบ่
พ่อแม่
สี่
ขี่แล้วได้
เอ้า
ยังแต่พออยู่วัด
โอ้พ่อบด
แม่น
อ้าวเอาเซเจอนำเซเจอนำ
โดย
คอยกับแม่เซคือกันล่ะ
<laughs>
<laughs> สู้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 มันมันหาเงินมันมัน
โดยขอบใจ
เอ อ เอากะ ชีวิตคนเฮาเนาะทุกคนเอ้ยบอกว่าผ่านแล้วสาวผู้ไทยกะ พอประกัน สิบแปดปีแม้สาวผู้ไทยเซเนาะ กะ อยู่ในช่วงอ่าจบมหกสิไปต่อมหาลัยกะ ค่อยเคคือกันตอนนี้ก็เลยแต่พอ เนาะกะสู้ไป ชีวิตคนเฮาคนตายกะ คนตายคนยังก็เป็นเรื่องปกติ เออเพราะว่าหนีความตายมาได้เนาะทุกคนเอ้ย สู้ไปละ เออโอ้เด็กน้อยหลายๆทางคุณ โอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้คือ National <laughs> อันนี้คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน้อยเนาะเออเมืองอัศพรนี่น่ะ เออกกไม้เพิ่นนี่เอาหินเฮ็ดแล้วก็เทินไปจังซี่เลยเนาะแม่นบ่
เออเสาตั้งเด้
โอ้เขาเอิ้นเทินเสาตั้งบ่
แม่น เออเสาตั้ง
เออเอามันบ่ตกบ่ หรือว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเหล็กเศษอยู่บ่คือว่าเอาจะ
บ่ต้อง บ่มีหยังเลยนะ
เอานี่เสพตั้งเลยทีนี่
แม่นบ่ได้มีเหล็กบ่มีหยังเลยเลย
โอ้คือคือห่วย
แล้วเขาตั้งมาจนว่าฮอดสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
โอ้เบิ่งจากเสานี่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก ต่อเอาไปอีกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ปัดโธ่
เสาห้าเสา
เสาห้าเสา เสาขยายไปพร้อมกันนะ เอออันนี้อีแบบนึงเนาะ ไอ้ทางนี้เราบ่ได้เคยมาเนาะ
อืม
โอ้อันนี้เฮินป้าเพิ่นผู้ว่าหัน
แม่น แม่น
อยู่สองโคสมพอเพิ่นเฮ็ดหลายเนาะ อ๋อทุกคน ย้อนไว้ย้อนไว้ อ่าสบายดี สบายดีก่อน ผู้สาวผันแล่นหนีทุกคนเอ้ย เออ อันนี้คือร้านค้าน้อยเนาะ ร้านค้าชุมชน อ่าจะคนนี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่คน ลูกเฮิรนเดียวบอกสิบสี่คนนี่ <laughs> ไทยเฮิรนมูเจ้าอยู่ไสเฮิรนมูเจ้า เฮิรนเจ้าอยู่ไส โว้ ลายหลังเนาะ บ่ลิ้นบ่นี่น่ะ เออ มาจากไหน เฮิรนเจ้าอยู่ไส ไสเฮิรนเจ้า เออเฮิรนเจ้าอยู่ซิเลอเฮิรนเพิ่นอยู่ซิเลอ อยู่นี่โอ้เนี่ยบอกเจ้าบ้าน ทักทายเจ้าบ้านเด้อ
เอ้ยมัน
บาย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 ก่อน บายบายเป็นบ่
ได้เป็น
บายบายก่อนบายบายก่อน
ไอ้ชื่อไอ้นะ
ปงก่อน บายบาย
บายชื่อเอ้ย
บายบาย <laughs> งงเนาะทุกคนเป็นตะโมนเนาะอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนุ่ม หนุ่มบ่ล่ะห้าหนุ่มนี่หนุ่มบ่
ตัวสีดำดิ
<laughs> เออเฮ็ดเผลอ
โตลำโพง
ตอนลำโพงมันเป็นเผลอขาดบอก
บ่ลง
เออ อันนี้บ่เปิดเมื่อวานนะ คือมื้อเช้าวะ
เช้า
มื้อเช้าน้องค่อยขี่ไก่อยู่ เออ เป็นตะโมนเนาะ เฮากะย่างเลาะตรอเลาะต่อเนาะทุกคนเอ้ย เอาร้านค้าคือหลายแท้ มังหันกับร้านบัดนี้กะร้านอีเนาะ ร้านค้าขายขนม ยังผูกไว้แบบตะกอนเนาะทุกคน นี่แย่ลงมาอีมุมหนึ่ง โอ้ย ขนาดแดดลงเขาก็ยังเฮอแตะเฮอแตนทุกคน นี่คือโมไม้เพิ่นเนาะ อ๋ออันนี้เล้าข้าวทุกคน
เคยเคยถ่ายไปอยู่ที่ซอย
อันนี้คือเล้าข้าวทุกคนหนึ่งสอง สามสี่ สี่เล้ามีแต่เล้าใหญ่ๆ บ้านเราดูมือบ่ค่อยได้ไซส์เล้าแล้วเพราะว่าขี้ขโมยหลาย อยู่แล้วก็เฮือนคอยก็มีอยู่เล้า <laughs> แต่บ่มีข้าวเซอร์ <laughs> เออถ้าคุณก็แย่ลงไปอีเด้อทุกคนเลย แต่ว่าส้นทางพีคือจังเป็นเงียบๆเพิ่นทันได้มาแต่หน้าบ่สบายดีอดีตจ้ามาแต่ซิเลอร์ ได้ถุงพะเลอ
ถุงซุกน้ำกิน
บ่หายอยู่ไกลอยู่บ่
โอ้ไก่แล้วทุก
ย้างเอาบ่
ขี่รถไทย
โอ้แล้วก็ลงหันแล้วก็มานี่ไปน้ำเพิ่นบ่โอ้ แต่ค่อยบ่ทันได้ย้างน้ำเพิ่นอยู่ <laughs> ค่อยเหิกแตะลัด <laughs> อันนี้ก็ทางย้างลงไป ที่สาวผู้ไทยไปอัน เอี่ยงก็ไป เอ้ยเดี๋ยวละไป ซ่อนนะนะเล่นลงสายอ๋อลงเส้นนี้ล่ะบอกกับบ่ถือทุกคนเลยแล้วเข้าอีละ โอ้ไปเบิ่ง นี่กะร้านค้าอีแล้ว เออนี่หัวแต่เฮ็ดใหม่ คือเป็นเอียงๆวะ เมื่อสาวผู้ไทยตาบดีบ่ เนาะ จ้าสวัสดีจ้า โอ้บ่ โอ้ขอบคุณหลายๆจ้าย่างเราเฮาแตะเฮาแตนเบิด <laughs> เฮิรนมีแต่หลังงามๆเนาะ เอออันนี้เพิ่นก็ตามหูนำเนาะทุกคน อ่าเพิ่นถ้าถ้าขึ้นมาได้เฮิรน เฮิรนคือมีสองหลัง เป็นสองหลังเพิ่นแยกออกบ่คือแนวใด มีจักเนาะ อ๋ออันนี้คือ ป้าทุกคนเบิ่ง จักหน่อยนี่นะ ลูดกคัก ลูดกแห้งทุกคนเอ้ยพุ่นนะ เด้สบายดีจ้าสวัสดีจ้าเฮ็ดเพลอ
คนเขาดีน้อย
ปวดเขาดิ่งน้อยอยู่จักคนเฮิน
ห้าคน
ปาดเพิ่นทันได้มาแต่ไห้บ่ เป็นเงียบๆเนาะท่านได้ค้ำเขาแล้วท่านได้ขึ้นมาเนาะโอ้ปลาเขาเด็กน้อย นี่บ่ ผู้เฒ่าเลี้ยงหลานเนาะ <laughs> กินก็อย่างละทอดไข่อาหารรักอาหารรักบ่ทอดกับต้มไข่นะ <laughs> เออ อันนี้กะลัดเลาะมาอีกทุกคนเอ้ย เพิ่นกะโอ้โอ้ตาย โอ้สบายดีจ้าเฮ็ดเพลอเด้ โอ้นี่สวนผักบ่ เพิ่นปลูกอีหยังจ้านี่ ฮะ ยาง
ส่วนใหญ่แล้วอยู่ไฮ
ยางอีหยังเนาะ ยางเพลออีเบะ ยางพารานะบ่ โอ้อันนี้เพาะเสือโอ้เพาะต้นมันขึ้นบ่ มันนี่เขาเอาต้นมันไป เอาเพิ่นเอาอีหยังมาเฮ็ดอันนี้น่ะ
ที่พ่อก็เห็นก็เห็นก็เห็น
เออ เป็นยางเนาะ ต้นยางอันกรีดนะบ่ โอ้เฮาบ่จักเนาะเฮานึกว่าเป็นโซนพักบ่แม่นนี่น่ะ เพิ่นเอาเสื้อถุงดำแล้วเพิ่นอันนี้เลยลงเลย โอ้ บ่กล้าเปิดของเพิ่นเนาะ ลายลางเนาะเฮือนนั่น ย่างไปซอยแล้วก็มีแต่เฮือนเต็มอยู่ ได้หยังกินข้าวแลง
คุณป้า
กินปลาไปหาบ่ เออบ่เท่านั้นล่ะเนาะ บ่ปูกับปลาแล้วเนาะบ้านเฮาบ่ใส่กับผักกับหญ้า <laughs> เออทางพูดก็เหินแย่ลงไปอีกทุกคน สะออนแต่ว่ามีละกกนั่นก็แห้งดก นี่ทุกคน เพิ่นทันได้มาจากหน้า <laughs> โอ้พุ่นน่ะอีเบะเทา เบะเทาหวัดดีจ้า ได้ยินอยู่บ่ บ่ได้ยิน <laughs> บ่ได้ยินเนาะ โอ้ สบายดี สวัสดีจ้า <laughs> เออ <laughs> เบะเพิ่นบ่ได้ยินเนาะ เฒ่าแล้วเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะทุกคน คันเท่าย้างเบิดบ่เบิดทุกคน พอบ้านใหญ่ แล้วก็อันนี้คือซอกแซกเอาเนาะก็คือเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเบิ่งโง่เบิ่งควายไปประมาณนั้นซะนั้นเอานะทุกคนเพราะว่า บางที่ก็อาจสิว่าสาวผู้ไทยคือไทยอ่ะ อ่าชุมชนไทยบ้านหมู่บ้านหลงหลายแท้สิเนี่ยคือเฮามีโอกาสเฮาก็ถ่ายเพราะว่าบางคนที่เพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็จะเห็นบ้านเพิ่นจะเห็นมุมหันๆนี่ๆแต่ก็คือบ่ว่าสาวผู้ไทยก็บ่ฮู้ว่าสิไปถือเฮือนผู้ใดสาวผู้ไทยก็ยังลู่ๆล่าๆไปตามภาษาเนาะทุกคน <laughs> ถือเฮือนผู้ใดก็เฮือนผู้นั้นเนาะ ก็เอาไว้สำหรับคนที่ไปทำการทำงานแล้วก็อย่าเบิ่ง ก็มาเปิดเบิ่งขึ้นฮอดบ้านบ่มีโอกาสได้มาเพราะความจนมันน่ากลัวทุกคน ก็เป็นเรื่องปกติก็สู้ชีวิตไปเนาะหรือบางคนที่ อ่าอยากเห็นเฮือนเก่าๆสมัยเก่าๆก็สิ อ่ามีความสุขในการที่ได้เห็นเนาะทุกคนวันนี้เราสิไปมุมพื้นต่อเนาะทุกคนมาที่นี่ โอ้เฮือนหลังใหญ่แท้พุ่นน่ะแม่นบ่เฮือนเจ้าบ่
เออ
โอ้ ยาวต่อมาพี่เลยเนาะที่กว้างจี้เนอะ เด้อหมูบ่
เออ
เอออยู่จักคนเฮือนเจ้า
อยู่สามคน
ป้าเธอหลังบางอย่างบ่ขี้ค้านกวดบ่ <laughs> จักปีแล้วเจ้าน่ะ
เจ้าเอ็ด
สาวเอซื้อว่าผะเหลอ
อุ่นใจ
อุ่นใจ โอ้ ไทยบ้านไทยเมืองพอได้มาเนาะเจ้ามาแต่โซนบ่ไปอยู่บ่ไปให้ประโซนอยู่บ่
บ่เยอะ
เยอะเฮิน
มันหอน
โอ้แม่นแหละแล้วผู้เฒ่าเพิ่นไปรถเนาะเพิ่นบ่จักเมยเนาะ <laughs> เฮาผู้สิเฝ้าเฮือนดอกเนาะอาสาเนาะขอบใจเด้อ
เออ
ไม้เต็มเฮือนอยู่ เฮือนนี่แน่นเด้อทุกคน เป็นตะดินคืออย่างดีเด้ ยามมื้อแลงว่าเป็นตะโมนเป็นตะโมน พุ่นแง่เข้าไปพุ่นอี นี่น่ะ ซอกแซกเบิดเลย <laughs> บ่มีพื้นที่ มีแต่ทางแล่นซื้อๆทางอัน เอียงก่อเขาเอิ้น ทางหยังก่อทางรถแล่นทางเข้าทางแหวนนะ เออพี่เบสวัสดีจ้า <laughs> คือนอนสบายแท้ <laughs> มันหอนเนาะ ถ้าหลายมาได้นี่โป๊ได้นี่ <laughs> ได้ยังกินแรง ได้ยังกินแรง
ยักกินไม่กิน
เออมันหอนเนาะนอนเอาซะนี่เลยเนาะ <laughs> เป็นแต่ว่านังนำเถอะเว้ยเอ๊ะ เบะเพิ่นหอนเนาะทุกคน อันนี้มีคนอยู่อยู่ป่ะ
มีอยู่แต่เราใหญ่เพื่อนใหญ่ทั้งพูน
เออ อันนี้ก็เฮินคนเออเออ นี่ก็เฮินคนเบิ่งแล้วเขาดู ไปยังไปยัง โว้ยตามหาบ้านแท้มาอยู่พี่เนาะ เออ เป็นจะได้ก่อเดี๋ยวนี้
หาเพลง
สุดนี่ไหม ค่อยๆเซอร์เมื่อซะไปอย่างสุดนะ โอ้นอนได้ตื่นมาแล้วมาหาเลาะเลยเนาะเจ้าเนาะ
เออ
โผดโผและบ่กินบ่ข้าวมื้อนี้นะ
บ่
บ
กินตำอูย่างเดียวมานี่ก็ตำข้าวปุ้นดิ
อิ่มละ
เออ
โอ้ซาเว้าเสียสนะอิ่มแล้วจังเว้านะ
โยเจ้าทันว่าเนาะ
มากินไว้ก็ได้ดอก แต่ทีไรเจ้าตัวเองอิ่มแล้วเสยนะ <laughs> บ่ผ่านเด้อบ่ได้บ่บ่ผ่านบ่ผ่านสาวเสื้อดำเนี่ยบ่ผ่าน <laughs> ทุกคนเอ้ย อันนี้คือมองที่ เฮาอยู่เฮาเศร้าเนาะ ตอนนี้เฮากะสิหาไปซื้อน้ำทุกคน โคกไม้ใหญ่ เนาะ ถ้าโดนหนทางอะ หัวเศร้าแดงแล้วตะเกียมแดงแทนทุกคนเอ้ย ยั้งไว้จักหน่อยเพราะว่าหิวน้ำ ข้างหลังก็คือกกไม้ใหญ่ เออเขาเอื้อนต้นหยังบุค่อยก็ลืมซื้อทุกคน โอ้ อยู่นี่เพิ่นเผาเอาเด้อทุกคนขยะนะ เพิ่นบ่ได้มีขยะมีหยังเพิ่นเพิ่นต้องเผา บ่ลังบ่ลังเทื่อเฮือนหลังนึงเผาเฮือนหลังนึงก็เผาก็ต้องเผาเพราะว่าขยะมันหลายเนาะมันบ่มีหม้องทิ่มทุกคน ก็สิควันแน่ ตาม อ่าประสาคนไทบ้านธรรมดาคือแต่เก่าเฮาก็อันอิหยังก็เฮาก็เผาเอาคือกันนั่นนะ อันนี้คือร้านค้าเนาะ ซื้อน้ำโค้กแน่ ซื้อเลยเนาะผู้ขาย ซื้อน้ำโค้กแน่ <laughs> เอาเอาเอาเป๊ปซี่ก็ได้ อันใดอันใดมันซาตอนนี้เขาหิวน้ำแห้งๆ
เอาใหญ่บ่
เออเอาอันใหญ่เท่าไหร่
เก้าพันก้อนพอบ่
เอาซะเนาะ
ฮะ
เอา เป็นเท่าไหร่
เก้าห้า
เก้าห้า หาเงินก่อนเด้อ โอ้ทุกคนเอ้ย เศร้า หาเงินน้อยก่อนหอดบ่นี่
โอ้ยเดาะเงินลายปะนะ
เฮ้ยหนึ่งสองสาม สี่ เอา เอาอันนี้แทน โอ้ยมาฮ้อนกระดอกกระเดเถอะเนาะเอาตัวเจ้าโป่งรถ เจ้าวางรถอ่ะ
อืม
โอเคสาหาเนาะ ไป
ขอบใจ
จ้า ทุกคนเอ้ยเหงื่อไหลไข่ย้อย กระเสือสิไปให้ไปสวนคือเพิ่น <laughs> นี่ ไปทุกคน นี่ก็รถตอกๆเพิ่นก็มาจากสวนเนาะ ได้แล้วทุกคน <laughs> ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ต้องกิน กินแต่น้ำหวานเนาะเพราะว่าร้อน สิอ่าลองเธอเฮากินน้ำไปแล้วมันก็ บ่เยอะกินข้าวเด้อทุกคน อันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เฮาเลาะบ้านนาปอซิตี้ให้เบิ่งเนาะ อ่า ไปเบิ่งงูเบิ่งควายเบิ่งบรรยากาศเบิ่งเด็กลงเด็กน้อย สมัยแต่ก่อนข้อยก็อยู่แบบนั้นล่ะทุกคนเวลากินข้าวนี่พ่อแม่ต้องไปโฮมกันคือ อ่าเด็กน้อยหลายๆ แล้วก็บัดนี้ก็ อันคันผู้นี้กินผู้นี้ก็อย่ากินเด้คันลูกผู้ใดกินข้าวยะต้องพาไปเฮือนอัน หาหมู่ไปเล่นน้ำหมู่เพราะว่าให้ อ่าผู้นึงกินผู้นึงบ่กินจังซี่กะผู้นั้นกินแล้วเนี่ยเด็กน้อยมันก็ย่านกันได้ลือเนาะ <laughs> ก็กินจังซี่นะ อันนี้ก็เป็นคลิปคร่าวๆพอได้ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศย้อนยุคย้อนวัยคนมักกะ เบิ่งคนบ่มักกะ เบิ่งคือเก่านะ เพราะว่า <laughs> ต้องเบิ่งซอยสาวผู้ไทยเด้อทุกคน โอเค คลิปนี้พอไว้สักนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อทุกคนบ๊ายบายมือบ่ว่างบ๊ายบายเด้อทุกคน โอเค เจอกันใหม่